นรินชญาเบิกตากว้าง เมื่อได้ยินคำถามของอีกคน เธอแทบไม่เชื่อว่าคนที่อยู่ตรงนั้น จะพูดคำนี้ออกมา หญิงสาวรู้สึกเขินอยู่ไม่น้อย ใบหน้าเธอเริ่มแดง คือว่า โอ๊ย ฉันหาเธอแทบแย่ยายริน มาอยู่นี่เอง รู้ไหมว่าเป็นห่วง ปัญญวีขัดขึ้น เธอเดินหานรินชญาอยู่นาน ตั้งแต่ที่นัจกรบอกว่าจะมาตามหานรินชญา แล้วทั้งคู่ก็ยังไม่ออกไป ปัญญวีจึงต้องเดินตามหาด้วยตัวเอง แต่หารู้ไหมว่าความห่วงใยของปัญญวีนั้น ถึงกับทำให้นัจกรต้องถอนหายใจครั้งใหญ่ เธอมาก็ดีแล้ว จะกลับกันหรือยัง ฉันเริ่มร้อนแล้วนะ เธอก็หิวแล้วใช่ไหม นรินชญาถามเพื่อน กลับสิ ฉันไส้จะขาดอยู่แล้ว ปัญญวีทำท่าทางอย่างนั้นจริงๆ ขอเวลาสักครู่ได้ไหมคุณวี นัจกรเอ่ยขึ้น ปัญญวีหันมาขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เมื่อเห็นอีกคนเรียกไว้ คุณนัทมีอะไรเหรอคะ คือเดี๋ยวช่วยถ่ายภาพเราสองคนให้หน่อยได้ไหม นัจกรพูดแล้วก็โอบไหล่นรินชญาไว้ และทำหน้านิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับนรินชญา เธอทำสีหน้าแทบไม่ถูก เพราะอีกคนนั้นไม่ได้บอกสัญญาณอะไรล่วงหน้า นรินชญาหันไปส่งสายตาดุใส่นัจกร แต่ดูเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่เธอทำ เขากลับดึงเธอไปยืนอยู่ในมุมหนึ่งของสวนที่มีดอกไม้หลากสี ปัญญวียิ้มให้เพื่อนด้วยสายตาล้อเลียน พร้อมนะคะ 1 2 3 เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นหลังจากสิ้นเสียงของปัญญวี ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เธอกดชัตเตอร์ลงรัวดัง หลังจากเสร็จสิ้น นรินชญารีบผลักออกจากนัจกรทันทีด้วยความเขิน นัจกรรีบเดินตาม อย่างไม่รอช้า รีบเดินไปไหนล่ะคุณ เดี๋ยวก่อนสิ อะไรล่ะคะ คนเต็มเลย คุณเห็นไหม เห็นสิ ก็ไม่เห็นจะเป็นไร ตกลงคุณจะตอบได้หรือยังเรื่องที่ถามเมื่อกี้ นัจกรถามอีกครั้ง นรินชยาหลบสายตาลงต่ำ เธอรีบเร่งฝีเท้า ห่างเขาออกไปโดยเร็ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าเธอจะไม่รู้สึกดีกับนัจกร นรินชยาเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกพิเศษเล็กๆ ที่ก่อตัวอยู่ในใจเธอนั้นก็พัฒนาขึ้นมาเป็นความรู้สึกพิเศษเช่นกัน คุณนัท เยริน รีบหน่อย ฉันหิวจะเป็นลมอยู่แล้ว ปัญญวีตะโกนบอกคนข้างหลังทั้งคู่ เฮ้ย ขัดจริงๆ น่าให้กลับคนเดียวซะ นัจกรบ่น นรินชยาได้ฟังเธอยิ้มออกมาอย่างเอ็นดูเขา เพราะดูเหมือนว่าคำตอบของเธอที่นัจกรอยากได้ยินนั้น จะถูกขัดฝางด้วยเพื่อนสาวของเธอถึงสองครั้งสองครา ไปสิคะ เดี๋ยวยายวีบ่นอีกนะ นรินชยาพูดยิ้มยิ้ม นัจกรทำท่าทางเหมือนคนหมดแรงเดินต่อ นรินชยารีบดึงมือเขาให้ตามเธอมา จึงทำให้นัจกรยิ้มได้ เขาเดินตามนรินชยาไปอย่างว่าง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่นัจกรจะทำตามใครได้ง่าย แต่ด้วยเขาอาจจะหลงเสน่ห์นักเขียนคนนี้แล้วสิ ทำให้เขายอมทำตามเธอได้ รถเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางเล็กๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว สวนของชาวบ้านที่มีอยู่สองข้างทาง ช่วยให้บรรยากาศที่เย็นสบายนั้นดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น สวนผักต่างๆถูกปลูกไว้เป็นแนวสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศในตอนนี้ แสงแดดเริ่มน้อยลง เพราะเลยเวลาบ่ายมาแล้ว นัจกรขับช้าๆ เพื่อนำทางให้ปัญญวีและนรินชยา โดยทั้งคู่ได้ไม่ต้องใช้แผนที่ในการเดินทางอีก เพราะหากไปตามแผนที่คงใช้เวลานานพอสมควร และเสียเวลาอยู่ไม่น้อย นัจกรขับลัดเลาะไปตามเส้นทางที่เขาใช้อยู่เป็นประจำ ไม่นานก็ถึงทางเข้าไร่ นัจกรขับรถเลี้ยวเข้าไปตามเส้นทางที่เล็กกว่าเดิม คุณนัทเขาจะพาไปทางลัดใช่ไหมเนี่ยริน ทำไมเมื่อกี้ ฉันก็เห็นทางเข้าไร่อยู่นะ ฉันก็เห็น ไม่รู้เหมือนกัน ก็ขับไปเถอะ นรินชยาบอกเพื่อน แต่ก็รู้สึกสงสัยเหมือนที่ปัญญวีพูด ไม่นานเท่าไหร่ เส้นทางเล็กๆที่เป็นแปลงผัก ค่อยเปลี่ยนเป็นต้นไม้ใหญ่น้อย สองข้างทางดูร่มรื่นมากขึ้น สวยจัง เธอว่าไหมยายริน ฉันมาที่นี่หลายครั้งก็ไม่เคยเห็นเลย สวยจริงๆ คนทั้งคู่ยังคงพูดคุยกันถึงบรรยากาศสองข้างทาง ที่นัจกรนำทางไป และสุดท้ายก็ถึงที่หมาย บ้านหลังเล็กๆกลางป่า ที่ดูสงบและร่มรื่น ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านหน้าบ้านมีธารน้ำไหล มีโต๊ะเล็กๆตั้งอยู่ริมน้ำ ร้านอาหารนั่นเอง ที่นัจกรนำพาคนทั้งคู่มา นรินชยาและปัญญวีรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย กับภาพบรรยากาศตรงหน้า คนทั้งคู่ยกกล้องถ่ายรูปและมือถือเก็บภาพบรรยากาศไว้ เหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคนทั้งสอง ชอบไหม นัจกรทิ้งตัวลงนั่งใกล้นรินชยา ที่กำลังกดดูภาพในกล้องที่เธอถ่าย ชอบค่ะ สวยจังเลยนะคะ ถ้าชอบเดี๋ยวพามาอีกก็ได้นะ ฉันมาเองก็ได้ค่ะ รู้ทางแล้วด้วย งั้นก็ขอมาด้วยแล้วกันนะ ใครชวนล่ะคะ ฉันยังไม่ได้ชวนคุณเลยนะ นรินชยาตอบยิ้มยิ้ม ใจร้ายจังเลย นัจกรถอนหายใจอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้พูดอะไรอีกเลย ปล่อยให้นรินชยาและปัญญวีคุยกันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับทานอาหารมื้อเย็น เสียงเครื่องยนต์ดับลง นัจกรลงจากรถและรีบเดินไปหาปลายฝนทันที เขาฝากร้านกับปลายฝนไว้ตั้งแต่บ่าย แต่เขาไม่ได้รู้สึกห่วงสักเท่าไหร่ เพราะปลายฝนนั้นอยู่กับเขามานาน ทำให้เขาไว้ใจปลายฝนในระดับหนึ่ง เมฆกับตาลไปไหนแล้วล่ะคะน้องฝน นัจกรเอ่ยถาม เมื่อเห็นปลายฝนกำลังเร่งรีบเก็บร้าน เขาเองไม่รอช้า ช่วยเก็บของที่ยังเหลืออยู่เช่นกัน เขากับปลายฝนนั้นแม้จะอยู่ในสถานะนายจ้างกับลูกจ้าง แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนัจกรไม่เคยคิดเช่นนั้น เขาคิดกับปลายฝนเหมือนน้องสาวและญาติคนหนึ่ง เพราะปลายฝนช่วยเขามาตั้งแต่เขาเริ่มทำไร่และทำร้านใหม่ๆ ทุกอย่างที่เขาทำนั้น เขาถ่ายทอดให้ปลายฝนอย่างไม่ปิดบัง เพราะเขาหวังว่าวันหนึ่งถ้าปลายฝนมีความรู้มากพอ เธอคงพอจะนำสิ่งเหล่านี้มาช่วยเหลือตัวเองได้ พี่เมฆกับพี่ตาลกลับไปแล้วนะคะพี่นัท อ้าว แล้วไหนบอกพี่ว่าจะนอนนี่ไง คุณเมฆบอกว่ามีงานด่วนนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะนอนที่นี่ แต่ต้องกลับก่อน อันนี้คุณเมฆฝากให้พี่นัทนะคะ ปลายฝนส่งซองจดหมายเล็กๆ ให้กับนัจกร นัจกรรับมาเขาเลิกคิ้วสูงเล็กน้อย จดหมายเล็กๆนี้เขาสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นของมารดา แต่นั่นก็น่าแปลกที่มารดาของเขาไม่ได้โทรหาเขา แต่เขียนเป็นจดหมายฉบับนี้มาแทน ฮันพี่ฝากฝนเก็บร้านด้วยนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฝนจัดการให้เรียบร้อย พี่นัทไม่ต้องห่วงนะคะ นัจกรพยักหน้าให้ เขาเดินออกจากร้านมาพร้อมจดหมายฉบับเล็กๆ ที่มารดาของเขาฝากมาให้ นัจกรนั่งลงบนชิงช้าตัวโปรดของเขา ที่เขาชอบนั่ง เพื่อผ่อนคลายจากงานในตอนเย็น เขาหยิบจดหมายมาแกะอ่านอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็นิ่งไปเมื่อเนื้อความในจดหมายที่มารดาของเขาเขียนมาจริงๆ เขาคิดแล้วไม่ผิดว่าจะต้องเป็นจดหมายของมารดา เนื้อความในจดหมายไม่ได้ยาวมากนัก แต่ใจความสำคัญที่มารดาของเธอนั้น มีเพียงสั้นๆ ว่าอย่าให้เขากลับไปที่บ้านอีกครั้ง ทำความรู้จักกับใครคนหนึ่งที่มารดาของเขานัดไว้ ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาสมัยเรียนนั่นเอง และเป็นลูกชายคนสนิทของมารดา นัจกรอ่านเนื้อความในจดหมายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมดูเครียดจัง นรินชยาเอ่ยทัก เธอเห็นนัจกรเงียบตั้งแต่เย็น เธอเองรู้สึกไม่สบายใจ เพราะห่วงว่าอีกคนนั้นจะเป็นอะไร เพราะโดยปกตินัจกรเลิกจากร้าน และจะต้องไปหาเธอทุกเย็น ที่บ้านหลังเล็ก ตอนแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะวันนี้ทานมื้อเย็นไปแล้ว นัจกรจึงไม่ได้แวะไป แต่พอเจอปลายฝนก่อนหน้านี้ ตอนที่ปลายฝนจะกลับบ้าน ปลายฝนจึงบอกเรื่องราวของจดหมายฉบับนั้นแก่เธอ ตอนแรกนรินชยาเพียงแค่แวะมาดู แต่มาเห็นเหตุการณ์พอดี เธอจึงอดห่วงไม่ได้ เปล่าหรอก ไม่ได้เครียดนี่นา ว่าแต่มาหาคิดถึงเหรอ เปล่าสักหน่อย แค่กลัวคนบางคนจะเครียดนะคะ เครียดสิ ถ้าคุณไม่รับรักนะ พูดจบ ณัชกรก็ดึงนรินชยามานั่งในตักเขา อุ๊ย คุณเดี๋ยวชิงช้าก็ขาดหรอก เธอบ่นเขา แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ไม่ขาดหรอกนะ จะขาดได้ไงกอดไว้ขนาดนี้ ไม่เห็นเกี่ยวเลย ว่าแต่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็บอกฉันได้นะ นรินชยาจ้องหน้าณัชกรด้วยสายตาจริงจัง แม่จะให้ฉันแต่งงานน่ะ คำตอบของณัชกรทำให้นรินชยาอึ้งไป ตอนนี้เหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังจะพังลง ดวงตากลมเริ่มมีสีแดงก่ำ เธอมองอีกฝ่ายไม่ได้พูดอะไร กระทั่งอีกคนนั้นใช้มือของเขาข้างหนึ่งมาจับที่ใบหน้าของเธอไว้ ใบหน้าของณัชกรใกล้มาแทบชิด นรินชยาบอกไม่ถูกว่าตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกอย่างไร สับสนไปหมด เป็นครั้งแรกที่เธอหาคำตอบไม่ได้ ถ้าหากอีกคนจะถามคำถามเดิมในตอนนี้ ชีวิตจริงของเธอต่างกับนิยายที่เธอเขียนโดยสิ้นเชิง เพราะตอนจบนั้นอาจจะไม่เป็นดั่งใจที่เธอคิดไว้ เธอเองลืมไปว่าเธอไม่ได้อยู่กับณัชกรแค่สองคน แต่เธอยังมีครอบครัวของเขาและเธอ ครอบครัวของเธอนั้นรู้ดีว่าเธอชอบผู้หญิง ในตอนแรกครอบครัวของเธอรับไม่ได้ในเรื่องนี้ แต่เธอก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า แม้ความรักของเธอนั้นจะเพศไหนก็ตาม เธอก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้ และไม่เคยทำให้ครอบครัวต้องเสื่อมเสีย แต่สำหรับณัชกร เธอคิดว่าเขาไม่ได้บอกสิ่งนี้กับครอบครัวให้เขารับรู้ คุณคิดว่ายังไงล่ะคะ นรินชยาตัดสินใจถามเขา ยังไม่รู้เลย คงต้องบอกแม่จริงๆสักทีน่ะ คุณกล้าเหรอคะ กล้าสิ ฉันจะกลับบ้านน่ะ ไปบอกความจริงกับท่าน ณัชกรพูดด้วยแววตาจริงจัง ถ้าท่านไม่ยอมอะคะ คุณจะทำยังไง คุณอาจจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นนะ ก็ไม่แต่ง จะแต่งกับคุณไง นัจกรส่งสายตาหวานให้นรินชยา รอยยิ้มและแววตาของเขาทำให้เธอนั้นรู้สึกอบอุ่นใจเสมอ ถ้าวันนั้นคุณทำไม่ได้ล่ะคะ แค่พูดนะง่าย แต่ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายนะ กาแฟของคุณสร้างมันให้มีรสชาติหรือสวยงามยังไงก็ได้ แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ร้านกาแฟที่ฉันสร้างขึ้นมานี้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ มันเกิดจากความตั้งใจและความพยายามทั้งหมดที่มี กว่าจะมีถึงทุกวันนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคตั้งมากมาย คุณกำลังจะบอกอะไรล่ะคะ นรินชยาไม่เข้าใจกับคำพูดของอีกคน ก็จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเลือกได้ และสามารถลิขิตเองได้ไง ดังนั้นเธอไม่ต้องกังวลหรอกนะสำหรับเรื่องนี้ ใครบอกล่ะคะว่าฉันกังวล นรินชยาทำหน้าเก้อ เมื่อดูเหมือนว่าอีกฝ่ายนั้นจะรู้ว่าเธอคิดอะไร ถ้าไม่กังวลก็ตอบมาสิ ว่าเธอรู้สึกยังไงกับฉัน นัจกรพูด เขากอดนรินชยาไว้แน่น คราวนี้เขาจะไม่ยอมให้เธอหนีไปไหนอีกแล้ว และดูเหมือนนรินชยาจะรู้ว่าเขานั้นคิดอะไรอยู่ เธอยิ้มให้กับความเจ้าเล่ห์ของอีกฝ่าย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉันดีใจนะ ที่ได้พบคุณ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉัน คือวันที่คุณอยู่ข้างๆกัน ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ถือว่านี่คือคำตอบนะ ต่อไปนี้เธอเป็นแฟนฉันแล้วนะ คุณนี่ชอบคิดไปเองตลอดเลยนะคะ ได้หรือเปล่าล่ะ เขาพูดด้วยแววตาหวาน นรินชยาพยักหน้าให้ด้วยความเขิน เธอลืมเรื่องราวของจดหมายและความกังวลก่อนหน้าไปหมดสิ้น ถ้าอย่างนั้นมะรืนนี้คงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ คุณอยู่ที่นี่อย่าหนีไปไหนล่ะ จะให้หนีไปไหนล่ะคะ ก็ดูวันนี้สิ ยังหนีไปกับคุณวีอยู่เลย นี่ถ้าไม่เข้าใจกัน ไม่หนีไปไกลกว่านี้เหรอ ก็ใครจะรู้ล่ะคะ ก็น้องฝนกับยายวีบอกนี่ เดือนนี้จะต้องหักเงินเดือนปลายฝนละ ในฐานะที่พูดมั่ว ส่วนคุณวีก็งดเครื่องดื่มที่ร้าน1อาทิตย์ ในฐานะสมรู้ร่วมคิดดีไหม คำพูดของนัจกรทำให้นรินชยาหัวเราะออกมาเบาๆ คุณนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลยนะคะ ระวังนะ ถ้าทำแบบนั้นสองคนนี้จะพาฉันหนีไปจริงๆ ก็คงต้องขังไว้ระหว่างไม่อยู่ไง บ้า ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก คุณสิคะ ไปแล้วก็ต้องรีบกลับมารู้ไหม มีคนรออยู่ นรินชยาพูด เธอเปลี่ยนจากรอยยิ้มก่อนหน้าเป็นแววตาที่เศร้าลง ขอบคุณนะ ฉันจะรีบกลับมา เขากอดเธอไว้นิ่ง คนทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย กระทั่งได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากข้างหลัง โอ๊ย ว่าหายไปไหน มานั่งจีบกันอยู่นี่เอง ปัญญาวีพูดติดตลก เมื่อมาเห็นคนทั้งคู่นั่งกอดกันพอดี แต่แทนที่นัจกรเห็นปัญญาวีแล้ว เขาจะตกใจ เขาก็เพียงยิ้มให้ และคลายอ้อมแขนออก แต่ก็ไม่ได้ปล่อยนรินชยาออกจากอ้อมแขนของเขา ซึ่งทำให้นรินชยานั้นรู้สึกเขิน จนหน้าแดง ปล่อยสิคุณ ไม่อายยายวีหรือไง ไม่เห็นต้องอายเลย ก็บอกคุณวีไปสิว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว บ้า โอ๊ยอะไรคุณหรือไม่จริง พอพอพอทั้งคู่แหละ แค่นี้ ฉันก็อิจฉาตาร้อนแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะยายริน ถ้าอยู่กับคุณนัทฉันก็ไม่ได้ห่วงละ พูดจบปัญญวีก็เดินกลับตามทางเดิม ไปทางบ้านหลังเล็ก